วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง shape คอกีตาร์นะครับทรง Strat กันนะครับ มันจะโค้งมาก โค้งน้อยแล้วก็โค้งเป็นรูปแหลมๆเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าโค้งมากโค้งน้อยคืออะไร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง shape คอกีตาร์นะครับทรง Strat กันนะครับ
ครับผมก็คือทรงข้างหลังเนี่ยนะ
Shape คอก็คือด้านห
เวลามองก็ให้เรามองขวางมันเลยอย่างนี้เลย
ลังนี้ มอง
มองทรง
หรือว่าวางไว้ตรงนี้มองด้านข้างอย่างนี้ก็ได้ ก็จะเห็นความโค้งของมันนะครับ
โอเคฮะ
ความโค้งของมัน ก็คือบางตัวเนี่ยมันจะโค้งมาก โค้งน้อยแล้วก็โค้งเป็นรูปแหลมๆเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าโค้งมากโค้งน้อยคืออะไรโค้งเป็นรูปแหลมๆแล้วก็ จับเฮ้ยทำไมมันจับแล้วใหญ่จังอุ้งมือเราไม่ถนัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
เริ่มจาก shape แรกเลย
ทรง
shape C นะครับ
ผม Shape C ก็จะเป็นทรงที่นิยมมากในกีตาร์สมัยใหม่นะครับหรือว่ากีตาร์ทั่วๆไปที่เราพบเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับผมให้เรานึกถึงรูปตัว
shape C
C นะครับผมพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว C เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู
ถ้าถามว่า shape C เนี่ยบางคนเขาเรียกคอกีตาร์คอบางๆ เล่นยากอุ้ยมันคอบางจังเลยจริงๆจริงๆ shape C เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้บางนะครับจริงๆมันมี C หลายแบบมันมี C แบบบางเลยแล้วก็ C แบบที่นูนๆออกมานิดนึง ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตของกีตาร์ยี่ห้อนั้นว่าจะผลิตออกมายังไงซึ่ง
อ่า
shape C เนี่ยมันเหมาะสำหรับการเล่นหลายสไตล์ เนื่องจาก shape C เนี่ยมันไม่นูนมากไม่ใหญ่มากนะครับคนก็ที่เล่นก็มีทั้งเด็กเล่นได้ทั้งผู้ใหญ่เล่นได้บางคนมือไม่ใหญ่มากก็จับ shape C สบายจับแบบเอ้ย
ใช่ครับผม
กีตาร์ shape C จับเล่นง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ
แต่ถ้าคนที่แบบสรีระมือใหญ่หน่อยก็ต้องขยับ shape คอขึ้นมาหน่อยเป็น U ใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะอันนี้ shape C ก็สรุปว่า shape C ก็คือเป็น shape ที่เป็นรูปเหมือนตัว C นะครับไม่นูนไม่แบนจนเกินไป
ครับผม
ก็จับเหมาะมืออยู่ในกีตาร์แบบสมัยใหม่มาตรฐานอ่ะส่วนมากจะทำเป็น
ครับผม
C นะครับ
ต่อไปก็จะเป็น shape V นะครับ shape V ก็จะมี 2 แบบคือ Soft V กับ Hard V
ครับผม
Soft V ก็จะเป็น V ที่ตูดมันมนๆหน่อยนะครับผมส่วน Hard V ก็จะเป็นตูดแหลม
ใช่ครับ
เอกลักษณ์ของ shape V นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นสไตล์แบบนิ้วโป้งแบบพวกชอบไขว้นิ้วโป้งขึ้นมาเล่นด้วยอะไรแบบนี้นะครับผม
เหมือนพวกที่เล่นบลูเล่นอะไรเงี้ยจะเอานิ้วโป้งขึ้นมาจับเป็นโน้ตเบสนะครับ
อ่า ใช่
แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับหรือนิ้วอื่นเล่นเป็นเมโลดี้ไปสำหรับ shape V นะครับก็วันนี้เราไม่มีกีตาร์ shape V มาให้ดูนะแต่ว่าเราจะมีรูปขึ้นให้ดูครับ shape V นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นรูปตัว V มา มันก็แล้วแต่จะเป็น
ครับผม
soft V หรือ hard V ถ้า soft V ก็จะอาจจะเป็น V มาแล้วก็หมุนๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับผม
hard V ก็คือแบบแหลมเลยนะครับแต่ว่า
ครับ
shape V เนี่ยเราจับไปซึ่งตรงนี้เราเป็นสามเหลี่ยมอยู่แล้วถูกไหมครับลองสังเกตดูเราก็จะเข้าพอดีไปของตัวมันเลย นี่ตรงนี้พอดีนะครับแล้วนิ้วโป้งเราก็จะมาล็อกตรงนี้ นิ้วชี้มันจะอยู่อย่างนี้ทำให้เราเล่นแล้วมันแบบคือมันพอดีกับตรงนี้มากๆเอาเล่นๆอย่างนี้นะ
อืม ใช่ใช่ด้วยการที่มันไม่ต้องโค้งเหมือนแบบ U ด้วยเนาะ
ใช่ครับก็อันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับว่าแล้วแต่ชอบว่าชอบ
ครับผม
shape คอแบบไหน
ต่อไปนะครับก็จะเป็น shape U คือ shape ที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ U ธรรมดากับ baseball bat
ก็ U ธรรมดานะครับต้องอธิบายตรงนี้ก่อนว่า shape U เนี่ยตามลักษณะตัวภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นโค้งลึกอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
ใช่
shape U จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆทำมาให้โค้งมากกว่า shape C นิดเดียวเองเท่านั้นนะครับไม่ได้ลึกมาก
ใช่ใช่ ที่เป็น U original นะใช่
ถ้าเป็น U ลึกมันจะลึกกว่า C นิดนึงเพื่อทำให้เราจับเนี่ยรู้สึกแบบเหมาะมือถนัดมือไหมจริงๆแล้วมันรู้สึกเต็มมือครับเวลาเราจับ
ใช่ครับผม
shape U นะ
บางที C มันจะเหลือหน่อยนะ
ใช่บาง C มันจะเหลือหน่อย shape C เนี่ยเวลาเราจับแบบเล่นแบบนี้เราจะรู้สึกถนัดมากเพราะนิ้วมันจะแบบมันจะไปได้ไกลมาก
ครับผม
แต่ว่า shape U เนี่ยมันสามารถเล่นได้จับเล่นนิ้วโป้งอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะมันจะโค้งกว่า shape C นิดหนึ่งหรือเล่นแบบนี้ก็ยังถนัดอยู่สำหรับ shape U นะครับแต่ถ้า U อีกอย่างหนึ่งคือ baseball bat ก็คือไม้เบสบอลก็คือเหมือนความรู้สึกเหมือนเราไปจับไม้เบสบอลเลยปุ้ง
อืม สำหรับคนรูปร่างใหญ่จริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่สำหรับคนมือใหญ่มากๆนะคือจับแล้วเขาจะรู้สึกแบบเหมาะมือมากๆแล้วแต่ถนัดนะครับทุกๆอย่างทุกๆ shape เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราซื้อกีตาร์ตัวหนึ่งไปนะครับแล้วเราเล่นทุกวันไม่ว่าจะเป็น shape C shape V shape U หรือว่าเดี๋ยวนี้มีเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะเลยล่าสุดเราเจอ
อ่า
shape ที่เป็นรูป
สี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหม
ใช่ของกีตาร์เลยนะครับ
อากุดะครับผม
ใช่แล้วก็ shape G ก็เคยเจอนะครับแต่ละ shape เนี่ยถ้าเราเล่นมันทุกวันนะครับจับไม่ถนัดเดี๋ยวผมก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามือไปเองนะถ้าเราเล่นทุกวันนะเหมือนกีตาร์ที่ซื้อมาตอนแรกอุ้ยคอมันบางจังเลยแต่พอเราเล่นทุกวันมันก็มันถนัดมือไปเองคอใหญ่ๆคอลึกๆคอเป็นรูปตัววีเล่นทุกวันเดี๋ยวมันก็ถนัดมือไปเองนะครับ
อืม ใช่ใช่ อืมแต่มันก็จะมีประเด็นอีกว่ายิ่งคอเป็น C เนี่ยคอมันบางอ่ะแล้วเสียงมันบางไหม อ่า
นะครับเรื่องนี้จริงๆจริงๆแล้วก็หลายคนก็มาพูดคุยกันนะครับว่าที่เล่นกีตาร์เนี่ยที่ลองมาก็บอกว่าถ้าเป็น shape C เนี่ยคอบางๆเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงบางไปด้วยครับ
อืม อ่า
ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่หลายปัจจัยนะครับอยู่ที่ปิกอัพอยู่ที่เนื้อไม้อยู่ที่อะไรด้วยแต่สำหรับที่ลองศึกษามานะครับแล้วก็ที่ลองได้ลองมาผมว่ามันก็ค่อนข้างจะมีผลอยู่เหมือนกัน
มีผลนะมีผล
ให้นึกภาพสมมติว่าเราเอาไม้สองชั้นเนี่ยมาเรียงต่อกันแล้วเอาไม้อีกอันหนึ่งเคาะ เสียงมันจะออกแบบ
อืม
อีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราเอาไม้3-4ชั้นมาแล้วเอาอีกเคาะไปอีกทีเนี่ยความรู้สึกของเสียงเนี่ยมันจะไม่เท่ากับ2ชั้นที่เราเคาะแหละ
ใช่ครับ
มันก็เปรียบเสมือนกับ shape C นะครับแล้วก็ shape V แล้วก็ shape U นะครับ